ดังนี้เมื่อเขาประพฤติอยู่เช่นนี้ทรัพย์สมบัติก็ย่อมเสียหายไปทรุดโทรมไปบ้าง นะด้วยเหตุของต่างๆมากมายเขาก็คงคร่ำครวญอยู่อย่างเดิมนั่นเอง และ ต้องเสียใจ ในของที่เสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ฉลาดหาทรัพย์ได้แล้ว พึงสงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ มีญาติเป็นต้น ดูก่อนท่านทั้งหลาย พระศาสดาตรัสต่อไป ทรัพย์ของคนไม่ดีนั้น ไม่สู้อำนวยประโยชน์แก่ใคร เหมือนสระโบกขรณีอันเป็นที่อยู่ที่ไม่มีมนุษย์ แม้จะใสสะอาดจืดสนิทเย็นดี มีท่าลงสะดวกน่ารื่นรมย์ แต่มหาชนก็หาได้ดื่มได้อาบหรือใช้สอยตามต้องการไม่ น้ำนั้นมีอยู่อย่างไร้ประโยชน์ ทรัพย์ของคนตระหนี่ก็ฉะนั้น ไม่อำนวยประโยชน์สุขแก่ใครๆเลยรวมทั้งตัวของเขาเองด้วย ส่วนคนดีเมื่อมีทรัพย์แล้วย่อมบำรุง มารดาบิดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุข บำรุงสมณพราหมณ์ให้เป็นสุข เปรียบเหมือนกับสระโบกขรณี อยู่ไม่ไกลหมู่บ้านหรือนิคม มีท่าลงเรียบร้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรม มหาชนได้อาศัย นำไปอาบดื่มและใช้สอยตามที่ต้องการ โภคะของตน ก็ย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยที่เปล่าประโยชน์ไม่ ดูก่อนท่านทั้งหลาย นักกายกรรมผู้มีกำลังมาก หรือนักมวยปล้ำที่มีพลังมหาศาลนั้น ก่อนที่จะได้กำลัง เขาก็ได้ออกกำลังกายไปก่อน การที่จะเสียสละ นั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลาย ผู้ไม่ยอมเสียสละอะไร ย่อมไม่ได้อะไร จงดูเถิด มนุษย์ทั้งหลาย ย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคน แต่ไม้กลับไปให้ผลตาย ท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิด คือแม่น้ำสายใด เป็นแม่น้ำตาย ไม่ไหลไม่ถ่ายเท ไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่ง ขังอยู่ที่เดียว แม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็น เพราะสิ่งสกปรก ลงมามิได้ถ่ายเท นอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้น จะหาพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่สวยสดก็หายาก แต่แม่น้ำสายใด ไหลเอื่อย ลงสู่ทะเล หรือแตกสาขาออกไป ไหลอยู่เรื่อยๆมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนา มันจะใสสะอาดอยู่เสมอ ไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลย พืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็จะเขียวสดสวยงาม บุคคลผู้ตระหนี่เมื่อได้ทรัพย์แล้วก็เก็บตุนไว้ ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่น ก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร ส่วนผู้ไม่ตระหนี่เป็นเหมือนน้ำไหล นะน้ำไหลเอื่อยอยู่เรื่อยๆนะกระแสน้ำไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น สาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตน เสมือนแม่น้ำ นะที่ไหลและใสสะอาด เป็นที่พึ่งเช่นนะ ไม่เป็นที่พึ่งเช่นแม่น้ำตาย จัญญสัมปทาคือทาน จะมีผลมากอานิสงส์ไพศาลถ้าประกอบด้วยองค์หก กล่าวคือ 1. ก่อนให้ผู้ให้จะมีจิตใจผ่องใสชื่นบาน เมื่อกำลังให้จิตใจก็จะผ่องใส เมื่อให้แล้วก็จะมีจิตยินดีไม่เสียดาย ผู้รับ เป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อปราศจากราคะ ผู้รับปราศจากโทสะหรือปฏิบัติเพื่อปราศจากโทสะ ผู้รับปราศจากโมหะหรือปฏิบัติเพื่อปราศจากโมหะ ทานที่ประกอบด้วยองค์หกนี้แล เป็นการยากที่จะกำหนด ผลแห่งบุญบารมีประมาณเท่านั้นเท่านี้อันที่จริงกองบุญใหญ่ ที่นับไม่ได้ไม่มีประมาณเหลือจะกำหนด เหมือนน้ำในมหาสมุทรย่อมกำหนดได้โดยยากว่ามีประมาณเท่านั้นเท่านี้ ดูก่อนท่านทั้งหลาย คราวหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศล นะแห่งแคว้นนี้ ได้เข้าไปหาตถาคต และถามว่า บุคคลควรจะให้ทานณที่ใด เราตอบว่าควรให้ในสิ่ง ในที่ที่เลื่อมใส คือเลื่อมใสบุคคลใดคณะใดก็ควรให้แก่บุคคลนั้นคณะนั้น พระองค์ถามต่อไปว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถามต่อว่า ให้ทาน ในที่ใดจึงจะเป็นผลมาก เราตถาคตก็ได้ตอบว่า ถ้าต้องการผลมาก นะ แล้วเราก็ควรให้ทานแก่ผู้ที่มีศีล ให้ทานแก่ผู้ที่ทุศีลจะมีผล มาก อย่างนั้นหาได้ไหม สถานที่ทำบุญเปรียบเสมือนเนื้อนาบุญ เจตนา และไทยธรรมของทายกเปรียบเสมือนกับเมล็ดพืช ถ้าเนื้อนาบุญ หรือบุคคลผู้รับเป็นคนดีมีศีลธรรมและประกอบด้วยเมล็ดพืช คือเจตนาและไทยธรรมของทายกผู้บริสุทธิ์ทานนั้นก็ย่อมมีผลมาก การหว่านข้าวลงไปที่นาที่เต็มไปด้วยหญ้าแฝก และหญ้าคา ต้นข้าวย่อมขึ้นได้โดยยากฉันใด การทำบุญในคณะบุคคลผู้ที่มีศีลน้อย มีธรรมน้อยก็ฉันนั้นคือย่อมได้บุญน้อย ส่วนการทำบุญให้กับคณะ บุคคล ที่มีศีลมีธรรมงาม ย่อม จะมีผลมาก เป็นภาวะ อันตรงกันข้ามอยู่ดังนี้ พระศาสดายังพระธรรมเทศนา จนจบแล้วก็ได้ให้ปัจฉิมพจน์ว่า เพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาท ว่าบุญหรือบาปเพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผล หยาดน้ำไหลลงทีละหยด ยังทำให้หม้อน้ำเต็มได้ฉันใด การสั่งสมบุญหรือบาป แม้จะได้ทีละเล็กทีละน้อย ผู้สั่งสมย่อมเปี่ยมล้นไปด้วยบุญ และสั่งสมบาปเพียงเล็กน้อยก็จะสะสมไปด้วยบาป พระเทศนา นะของ พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอขั้นด้วยเพลงธรรมะ <laughs> สักครู่หนึ่ง
พระองค์ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้ อนุตตรสมา ทินาโพธิบัลลังก์
เหมือนกับฟังธรรมคีตะเลยแม่ท่านผู้ฟังนะอันนี้เป็นการทดลองดูว่าถ้าจะมีเพลงประกอบแบบนี้บ้างเนี่ยท่านผู้ฟังจะว่ายังไงนะ นี่ก็เลยเราทดสอบดูนะ การแสดงธรรมในวันนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รู้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็รู้ว่าเศรษฐีเนี่ยนั่งแอบอยู่อ่ะคือยังไม่มาปรากฏให้เห็น แต่พระธรรมเทศนาเนี่ย นะ เศรษฐีเนี่ยนั่งฟังอยู่นะรับไปเต็มๆเลย เป็นพระธรรมเทศนาเนี่ย เป็นเสมือนจุดแสงสว่างให้โผล่ขึ้นในดวงใจของเศรษฐี เขาคลานออกมาถวายบังคม นะที่พระมงคลบาทของพระศาสดา พร้อมกับกล่าวสรรเสริญว่าแจ่มแจ้งจริงพระเจ้าค่ะแจ่มแจ้งจริง เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางให้แก่คนที่หลงทางหรือส่องประทีปนะในที่มืดเพื่อให้กับคนที่มีดวงตาได้มองเห็นรูป ข้าพุทธเจ้าขอถึงซึ่งพระองค์พร้อมด้วยพระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่เคารพสักการะเป็นแนวทางเพื่อที่จะดำเนินชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนสิ้นลมปราณ ผลจากการได้ฟังธรรมในครั้งนั้นเนี่ยทำให้นะ มิคาระเศรษฐีเนี่ยนะ ได้บรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบัน นะ ในคราวนั้นเลย พระอานนท์ได้กล่าวต่อไปว่านี้พระอานนท์เล่าให้ฟังนะในหนังสือที่มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนี่ย ตั้งแต่นั้นมามิคาระเศรษฐี นะก็นับถือนางวิสาขา ในสองฐานะ ในฐานะของลูกสะใภ้กับในฐานะของแม่เลยอะนะนับถือนางวิสาขาเหมือนกับเป็นแม่เลย จึงเรียกนางวิสาขาว่าแม่แม่อยู่ทุกคำไป เพราะถือว่านางวิสาขาเนี่ยเป็นผู้ที่จูงให้มิคาระเศรษฐีเนี่ยเดินมาในทางที่ถูกนะ จูงออกมาจากนะทางที่รกนะ เมื่อคนทั้งหลายพูดถึงนางวิสาขาก็มักจะเติมสร้อยนะ คำ ตามข้างหลังอยู่เสมอว่ามิคาละมารดา นะ แม้สาวก นะซึ่งเป็นภิกษุก็มักจะกล่าวนะถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า นะว่าประทับอยู่ที่บุพพารามก็กล่าวว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาละมารดาใน บุพาราม ด้วยเหตุนี้ นะ ด้วยเหตุที่บิดาของสามี เรียกตนว่าแม่แม่อยู่เนี่ยและคนทั้งหลายก็พากันเรียก มิคาละมารดาว่าแม่เนี่ย นางวิสาขารู้สึกนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะละอายกระดากนะเพราะตัวเองเป็นลูกสะใภ้เนาะ นะมายกว่าเป็นแม่ของสามีเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงเพราะคนเขาเรียกกันไปเยอะแล้ว นะ ในที่สุดเมื่อนางได้ให้กำเนิดลูกชายในระยะต่อมา ก็เลยตั้งชื่อของลูกชายเนี่ยให้เหมือนชื่อของปู่ก็เลยตั้งชื่อลูกของตัวเองเนี่ยให้เหมือนกับปู่นะของเด็กคือมิคาละ เพื่อจะได้แก้ความขวยอายและความละอาย นะ ให้ตั้งชื่อมิคาละซะคราวนี้ใครเรียกว่าแม่ของมิคาละนี่ก็มิคาละมารดาก็ไม่เป็นไรนะใช่ไหมเพราะลูกของนางก็ชื่อมิคาละเหมือนกันนะ เพื่อแก้ความขวยอายและความกระดากอายเมื่อมีผู้มาเรียกนางว่ามิคาละมารดา จะได้หมายถึงว่ามารดาของมิคาละซึ่งเป็นลูกชายของตน ตั้งแต่มิคาละเศรษฐีเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วนะประตูบ้านของนางก็ เปิดออกรับนะสมณะนะ ทางพระสงฆ์นะสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็นิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้ามาเสวยพระกยาหารที่ เรือนของนางอยู่นะเสมอ นะ นี่คือเปลี่ยนแปลงไปเนาะได้ฟังธรรมครั้งเดียวมิคาละก็เปลี่ยนนะ จากการที่ไปนับถือเอานิครนพวกนิกายเชนซึ่งนุ่งลมห่มฟ้าแก้ผ้าจนนางวิสาขานี่ไม่กล้ามานะสมัยนั้นเนี่ยนะ ให้มิคาละเศรษฐีไปดูก็ไม่ยอมดู ในที่สุดก็เลย เกิดเรื่องราวขึ้นนะ นางวิสาก็เลยต่อรองนะเกือบจะไปแล้วนะเกือบจะกลับไปอยู่บ้านเดิมละ นะดีที่มิคาละคือบิดาของสามีเนี่ย อ้อนวอนขอร้องว่าอย่าไปเลยนะจะให้ทำอะไรก็ยอมทั้งทุกอย่าง วิสาขาก็เลยขอร้องบอกว่าถ้างั้นก็ต้องยอมให้นิมนต์พระหรือพุทธเจ้าเนี่ยมาฉันอาหารแล้วก็ให้มีโอกาสได้ทำบุญได้ฟังธรรมบ้างนะ มิคาเศรษฐีก็ไม่ขัดข้องจนในที่สุดมิคาเศรษฐีก็ นะ ฟังธรรมจนกระทั่ง มีดวงตาเห็นธรรมนะ ก็ถือว่าโชคดีไปตั้งแต่นั้นมาความสงบสุขในครอบครัวก็บังเกิดขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขาได้สร้างนะ อะไรหลายๆอย่างอย่างบุพารามนี่ก็เป็นวัดที่ จริงเป็นเดิมเป็นที่อยู่เป็นปราสาทของนางวิสาขานะแต่ได้นิมนต์ให้พระภิกษุและก็พระพุทธเจ้านะให้มาอยู่ที่ นะที่ปราสาทของนางเนี่ย และในที่สุดเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง จำได้ว่า ก่อนที่จะแต่งงานนะเข้ามาอยู่ในตระกูลของสามีเนี่ย นะ พ่อของนางวิสาขาเนี่ย ได้สร้าง ได้ เขาเรียกว่า อะไรนะ ทำเครื่องนุ่งห่มอะเครื่องทรงเลยนะเหมือนกับเครื่องทรงเลยนะ เครื่องประดับ นะเขาเรียกเครื่องประดับมหาลดาปราสาทนะ โอ้โหเครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้ถ้าอ่านแล้วท่านผู้ฟังนะ แม้สมัยนี้ก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้ขนาดนั้นนะลองฟังดูไหมว่ามันเป็นอะไรเพราะมันยังมีเวลาเหลืออยู่อยากจะเล่าถึงเรื่องนี้หน่อยนะ มหาลดาปราสาทคือเครื่องประดับนะที่เป็นชุดวิวาแห่งธิดาของ นะ ของธนัญชัยเศรษฐีเนี่ยพ่อของนางวิสาขาเนี่ย ประกอบไปด้วยเครื่องประดับแพรวพรรณ นะ ใช้เพชรนิลจินดามากมาย นะ ไม่เรียกว่าไม่มีผ้าเจือปนเลย อันไหนที่จะใช้ผ้าเนี่ยเขาก็ใช้แผ่นเงินแทนนะเครื่องประดับเนี่ย เขาใช้เพชรถึง4 ทนานโอ้โหเพชรถึง4 ทนานนะทนานหรือลิตรหนึ่งเนี่ยนะ ใช้เพชรถึง4 ทนาน แก้วมุกดา11 ทนาน แก้วประการ20 ทนานแก้วมณีนี่33 ทนาน ลูกกระดุมนี่ก็ทำด้วยทอง นะ ห่วงอะไรต่างๆนี่ก็ทำด้วยเงิน เครื่องประดับนี้คลุมตั้งแต่ศีรษะจดเท้าอ่ะ ใครอยากได้สักชุดไหม นะ <laughs> ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะ <laughs> อยู่ในบ้านก็อาจจะมีคนมาปล้นก็ได้นะ
ขอกระดุมเม็ดเดียว
ของกระดุมเม็ดเดียวนะ <laughs> พอเลยรวยเลยนะ ลูกกระดุมทำด้วยทอง ห่วงก็ทำด้วยเงิน เครื่องประดับนี้คลุมตั้งแต่ศีรษะยันเท้า บนศีรษะทำเป็นรูปนกยูงลำแพน นะขนปีกทั้งสองข้างก็ทำด้วยทองคำข้างละ500 ขนนะ จะงอยปากนะทำด้วยแก้วประการ ในตาทำด้วยแก้วมณี นะ ก้านขนขาก็ทำด้วยเงิน นกยูงนั้นประดิษฐ์อยู่เหนือศีรษะเหมือนนกยูงลำแพนอยู่บนยอดเขา เครื่องประดับนี้มีค่าถึง90 ล้านกหาปณะโอ้โห90 ล้านกหาปณะ1กหาปณะนี่เท่ากับ10 ล้านนะ ค่าจ้างทำเนี่ยเฉพาะค่าจ้างเนี่ย นะ100,000 กหาปณะ ใช้เวลาทำอยู่ถึง4 เดือน โดยใช้ช่าง นะที่ชำนาญเนี่ยจำนวน100 คนจึงทำสำเร็จโอ้โห สุดยอดเลยนะสมัยนั้นเนาะ นี่คือเครื่องประดับในสมัยที่แต่งงานทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง นางก็ไปแต่งงานของเพื่อนหรือว่าไปนางงานอะไรที่สำคัญงานหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอา เครื่องประดับนี้แต่งไปด้วยคนผู้คนก็รู้แล้วว่าเนี่ยเครื่องประดับของนางวิสาขาเพราะไม่มีใครมีอ่ะเครื่องประดับแบบเนี้ย เสร็จแล้วพระนางตอนที่กลับมาที่บ้านเนี่ยก็ไป เฝ้าพระพุทธเจ้าที่บุพารามนะ เสร็จแล้วนางก็คงจะรู้แล้วว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะควรมั้งที่จะ ใส่เครื่องประดับแบบนี้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นางก็เลยถอดออกแล้วห่อผ้าไว้ให้คนใช้ถือไว้ นะเสร็จแล้วคนใช้ก็รับห่อ เครื่องประดับเนี้ยซึ่งมีค่าถึงโอ้โหต้อง90 ล้านเนี่ย พอนางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเสร็จก็กลับบ้าน กลับไปบ้านพอถึงบ้านสาวใช้ก็บอกว่านางได้ลืมห่อผ้าเครื่องประดับของนางวิสาขาไว้ที่บุพารามนะ คนใช้ก็เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้เพราะกลัวจะถูกทำโทษก็เลยรีบวิ่งมาที่บุพาราม ปรากฏว่าเครื่อง ประดับหรือว่าชุดที่นางวิสาขา ใช้ เวลาออกงานเพราะ ได้มาตอนที่แต่งงานใหม่ๆนะ พระอานนท์ทราบว่าเป็นเครื่องประดับของนางวิสาขาคือพระเจ้าท่านเห็นนะก็เลยให้พระอานนท์ห่อผ้าเก็บไว้ให้คืนนางวิสาขานะคนใช้ก็มารับคืนจากพระอานนท์ พระอานนท์ก็เอาห่อผ้าวางไว้ให้ไปคืนนางวิสาขา เสร็จแล้ว คนใช้ก็พอรู้ว่าพระอานนท์เนี่ยจับซะแล้วนะถือไว้แล้วเนี่ย นางก็บอกว่านางวิสาขาได้สั่งมาว่า ถ้าใคร รับห่อผ้านี้ไว้แล้วเนี่ย จะไม่รับคืนก็ถือว่าเป็นของคนนั้นไปโอ้โหให้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะด้วยความศรัทธา นะ ก็ได้บอกพระอานนท์ว่า นางวิสาขาได้สั่งมาไว้ว่านะ จะไม่ขอรับอ่ะขอถวายคืนให้กับพระอานนท์ไป พระอานนท์ก็บอกว่า คืนได้ไงในเมื่อเราเป็นสมณะนะจะมาใช้ของประดับอย่างเงี้ยจะไปใช้ได้ไงไม่มีประโยชน์อะไรนะกับเราเลยขอให้ไปคืนนางวิสาขาเสีย จะมีประโยชน์กว่านะ คนใช้ก็ร้องห่มร้องไห้นะเสียใจที่ตัวเองได้ทำผิด ก็เอาของนั้นไปคืนกับนางวิสาขา นางวิสาขาก็บอกว่า ไม่ต้องไปร้องห่มร้องไห้อะไรหรอกนะเอามาคืนก็เอามาคืน แต่นางก็เลยถือว่าของนี้เนี่ย นะได้อยู่ในมือของพระอานนท์แล้วเนี่ยก็เลยประกาศขาย นางก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าซื้อหรอกนะ ถึงจะมีเงินซื้อ นะ ก็คงจะรู้สึกว่าของนี้มันเป็นของนางวิสาขาใครจะกล้าใส่ใช่ไหม ใครจะกล้าใส่ก็เลยขายไม่ออก ขายไม่ออกนางทำยังไงนางวิสาขาก็เลยซื้อเองเลยซื้อของตัวเองนี่แหละนะ ซื้อของตัวเองเนี่ย90 ล้านนะ เงินสมัยนั้นกับสมัยนี้มันโอ้โห กี่พันปีมาแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้ว เงินที่ซื้อนะ เครื่องประดับมหาลดาปราสาทเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยก็มาแบ่งเป็นส่วนๆทั้งหมด90 ล้านบาทเนี่ยนะก็มาแบ่งเป็นส่วนๆคือซื้อที่ที่บุพาราม แล้วก็สร้างปราสาทนะเป็นที่อยู่ของสมณะของพระพุทธเจ้าที่นั่นนะ แล้วก็ บำรุงสถานที่จัดอะไรต่ออะไรอย่างดีนะเพื่อเป็นถวายให้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็บรรดาสาวกได้อยู่ได้อาศัยแล้วก็ทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะนี่คือ ความศรัทธาของนางวิสาขาที่มีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าและก็สาวกในพุทธศาสนา เรื่องราวของนางวิสาขาก็จะมีอีกเยอะเหมือนกันนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มี หลานของนางวิสาขาซึ่งนางวิสาขาเนี่ยรักมากเลยเสียชีวิตนางร้องห่มร้องไห้มา7 วัน 7 คืนนะ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอก วิสาขา คนในที่แคว้นสาวัตถีเนี่ยมีอยู่เยอะไหมนางวิสาขาบอกมีเยอะ แล้วลูกหลานเขาล่ะเยอะไหมถ้าลูกหลานเหล่านั้นเนี่ยเป็นลูกหลานของวิสาขาเนี่ยนะ นางวิสาขาจะทำไงถ้าเกิดลูกหลานเหล่านั้นตายไปทีละคนทีละคนนางไม่ร้องไห้ไปทั้งชีวิตเลยเหรอ นะในสุดพระองค์ก็เลยตายว่าก็พระองค์ก็เลยตรัสไว้เป็นภาษิตอยู่จนครั้งทุกวันนี้ก็คือ มีรักร้อยกับทุกร้อยนะ มีรักหนึ่งกับทุกหนึ่ง ถ้ามีรักนะก็ย่อมมีทุกข์อย่างเงี้ยนะเพราะจิตใจมันไป นะ รักหลานมากเกินไปก็เป็นอย่างนี้แหละ นางวิสาขาก็เลยได้สติก็ หายจากอาการโศกเศร้าจิตใจก็ดีขึ้นนะ เพราะการได้รับฟังธรรมะจากพระองค์ นางวิสาขาจึงศรัทธาใน พระผู้มีพระภาคเจ้าและบรรดาพระภิกษุสงฆ์ นะมาทำบุญเป็นประจำเลยเช้าก็จะ นำภัตตาหารมาถวายนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เรื่องราวของนางวิสาขาก็คงจะต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้ละหมดเวลาแล้วนะท่านผู้ชม คราวหน้าวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องสำคัญละนะเรื่องนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะเทศให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน คือในเรื่องของ มหาปุริสนะ32คือจำได้ไหมในสมัยที่ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติใหม่ๆเนี่ย นะ ก็มี ฤาษีใหญ่นะ คือ ชื่อกาลเทวินดาบส ซึ่งเป็น พระดาบสที่ตระกูลของพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยเคารพนับถือมาตั้งแต่ บรรพชนเนี่ย นะ มาถึงเนี่ยบรรดากษัตริย์นี้ต้องมาเคารพกราบไหว้ฤาษีตนนี้นะ แต่ฤาษีตนนี้พอมาเห็นกุมารกลับก้มลงกราบ นะกุมารเสร็จแล้วก็ร้องไห้แล้วเดี๋ยวก็หัวเราะ นะเหมือนไบโพล่าเลยนะสมัยนี้นะ ที่ร้องไห้เพราะว่าตัวเองเนี่ยอายุมากแล้วนะรู้ว่ามีมหาบุรุษมาเกิดนะไม่มีโอกาสได้อยู่ทันที่จะฟังธรรมจากท่าน นะ ก็เลยร้องไห้ที่หัวเราะก็คือดีใจที่อย่างน้อยก็ยังได้มาเกิดทัน นะได้เห็นพระมหาบุรุษ เพราะได้เห็นมหาปุริลักษณะ32ประการ นะ ลักษณะมหาบุรุษหรือมหาปุริลักษณะ32ประการเนี่ย ได้อธิบายเป็นธรรมะไว้อย่างลึกซึ้งเลยนะซึ่ง รับรองเลยว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะไปหาอ่าน นะที่ไหนรับรองไม่มีอ่ะนะอาตมาได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพ่อครูในเรื่องของ การอธิบายในเรื่องนี้นะตั้งแต่บวชใหม่ๆแล้วก็ได้จดบันทึกไว้บ้าง นะคัดลอกออกมาจากเทปนะที่มีอยู่บ้าง เอามาเขียนเป็นหนังสือ นะจากคำสอนของพ่อครูหรือพ่อท่านสมณโพธิลักษณ์เนี่ย ซึ่งละเอียดแล้วก็ ลึกซึ้งนะลึกซึ้งมากเลยทีเดียว ใครได้ฟังก็ถือว่าโชคดีละเอาไว้วันพรุ่งนี้จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเลยยกตัวอย่างเช่นนะ มหาบุรุษ มีเท้าสม่ำเสมอหมายความว่าฝ่าเท้าเนี่ย เสมอไม่มีรอยเว้ารอยแหว่งเลยเวลาเหยียบได้เต็มทั้งฝ่าเท้าอะไรเงี้ยหมายความว่าอะไร นะ มหาบุรุษมีฝ่าเท้าอันมีจักรเกิดขึ้นแล้วมีซี่ตั้งพันพร้อมทั้งกงและดุม คือที่ฝ่าเท้าของพระพุทธเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะตอนเป็นเด็กเนี่ย จะมี เป็นจักรนะ เป็นจักรแล้วก็มีทั้งกลมและดุมคือมี เหมือนเป็นธรรมจักรนะเกิดขึ้นที่เท้าเนี่ยนี่เป็นลักษณะของมหาบุรุษหมายความว่าไงนะ มหาบุรุษมีข้อนิ้วยาวเสมอกันนะนิ้วที่ยาวเสมอกันเป็นไปได้ไหมนะแปลกไหมนะ มหาบุรุษมีลาย ฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย นะโอ้มีอะไรเยอะน่าฟังนะ มีข้อเท้าอยู่สูงนะ แล้วก็ มหาบุรุษ ยืนไม่ต้องย่อตัวลงก็สามารถแตะเข่านะขออภัยสามารถแตะเข่าหัวเข่าอ่ะด้วยมือทั้งสองข้างคือไม่ต้องย่อตัวไม่ต้องก้มเลย นะแขนนี่ยาวจนกระทั่งจับหัวเข่าได้ มีเหรอคนสมัยเนี้ยนะไม่น่าเชื่อนะนี่คือลักษณะมหาบุรุษนะ แล้วอธิบายเป็นธรรมะหมายความว่าไงเอาไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็ขอความเจริญในธรรมนะจงมีแก่ญาติโยมนะ โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม
ปาางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภา